วันนี้พี่จะพามาดูรถคันนี้ น้องๆบอกว่าจอดประมาณ ยี่สิบกว่าปีแล้ว ขี่ครั้งสองครั้งแล้วก็ไม่ขี่อีกเพราะมันเป็นคาบู นี่มันคือเจ้าแดงน้อยของเรานี่หว่า น้องๆบอกว่าอยากเห็นพี่แบงค์ทำแบบสเต็ปที่เป็นของพี่แบงค์เองคันนี้น้องๆช่วยคอมเมนต์ทีว่าอยากให้พี่จัดสภาพแบบไหน ลองติดเครื่องดูไหมล่ะ เดี๋ยวคันนี้พี่จะมีเซอร์ไพรส์ให้น้องๆ โอเคครับขอกล่าวสวัสดีสวัสดีพี่น้องชาวไทยและสายรวมทุกท่านวันนี้พบผมอีกแล้วสจนะวะ
เออ
หรือ อินฟินิตี้แบงค์ นะครับคนดูคือวันนี้น้องๆก็จะบอกว่าเมื่อวานพี่แอบ stream แล้วแล้วมีคนบอกว่าพี่แบงค์ครับทำไมพี่หน้าขาวจังเลยใช่ครับน้องคือจริงๆไม่เกี่ยวกับแสงไฟ
อือหือ
คือพี่เป็นคนที่แบบว่าออร่าจับทุกแขนง
เย้เช่
นะครับก็คือหลายๆคนบอกว่าทำไมพี่แบงค์ถึงไม่ลงคลิปเลยพักหนึ่งคือแบบสี่วันลงทีหนึ่งห้าวันลงทีหนึ่งคือพี่จะบอกก่อนว่าก่อนที่พี่จะลงคลิปเนี่ยพี่เนี่ยจะต้องถ่ายคอนเทนต์ไว้อันนี้อธิบายเข้าใจนะถ่ายในการทำคอนเทนต์ไว้เนี่ยสี่คลิปเราก็อัพลงไปเลยพอเราปล่อยคลิปหมดเราก็มาลงใหม่นึกภาพออกไหมพี่จะทำงานเป็นอย่างนี้นะครับผมถ่ายสามคลิปสี่คลิปลง
อืม
ลงไว้แล้วค่อยเผยแพร่น้องๆดูพี่จะเตรียมการก่อนเสมอวันต่อวันเลยนะครับก็คือประมาณนี้แต่ทีเนี้ยช่วงหนึ่งที่เราไปพูดถึงคลิปน้องเกมใช่ไหม
เออ
พูดแล้วคิดถึงมันนะ
อืม
นะครับเราพูดถึงคลิปน้องเกมแล้วคลิปนั้นน่ะพี่ได้พูดถึงเรื่องความเป็นความ นะครับและทีเนี้ย YouTube เนี่ยเขาได้ทำการตรวจจับว่าเราเนี่ยพูดในเรื่องของสิ่งที่มันไม่ดีสิ่งที่แบบว่าความเป็นความนั่นแหละเขาก็เลยแบนช่องเราคือแบนคลิปนั้นเลยก็คือเอาง่ายๆคือถ้าหลายๆคนจะเข้าใจคำว่าติดเหลืองติดเหลืองนี่คือไม่สามารถสร้างรายได้ได้เนื่องจากว่าผู้ใช้โฆษณาเนี่ยคือไม่โอเคแต่อันนี้คือติดแดงเลยครับคือติดแดงนี่คือช่องโดนโดนแบนเลยชัดเจนก็ตอนนั้นไม่สามารถโพสได้สิบสี่วันนะเฟรมเนาะ
เออ
แต่ที่เรายังมีคลิปลงซอยให้คนดูอยู่คือเราลงไว้แล้วอ่าพอเราลงไว้แล้วเนี่ยเราก็จะสามารถเผยแพร่ได้อ่าแต่ไม่สามารถอัปโหลดเพิ่มได้ไงคือถ้าอัปโหลดไว้แล้วอ่ะแล้วเราแล้วเราปิดเป็นสาธารณะปิดไม่ให้เป็นสาธารณะเนี่ยมันยังมันยังอยู่ข้างในสามารถเผยแพร่ได้ไงติดแดงเนี่ยมันมีโอกาสแค่สามครั้งครับเฟรม
ใช่
สามครั้งครั้งแรกโดนถ้าครั้งที่สองโดนอีกครั้งที่สามบินเลยภายในระยะเวลาสามเดือนทุกตัวจะปลดจริงๆสามเดือนพี่ก็เลยไม่ได้ลงคลิปให้น้องๆดูก็คือคลิปที่เห็นนั่นคือถ่ายไว้นานแล้วนะครับแล้วก็อย่างคลิปวันนี้ก็คือเป็นคลิปใหม่แล้วนะเพราะว่าพี่ได้ทำการลงคลิปนั้นให้ดูก่อนเพราะว่ากลัวจะไม่ได้ดูกันคลิปที่เราไปผีตาโขนเนาะ
อ่า
คลิปที่ตอนขาไปเตรียมตัวกันแล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปหนึ่งก็คือเป็นคลิปขากลับอ่าประมาณนั้นแต่คงได้ดูหมดแล้วแหละก็ไม่มีอะไรมากก็เลยมาบอกว่าที่ไม่ได้ลงคลิปเนี่ยเพราะอย่างนี้แหละนะครับก็ฝากน้องๆกดไลค์พี่ด้วยกดไลค์ให้เยอะๆหน่อยนะครับกดไลค์อย่ากด
อืม
dislike ได้สัตว์เป็นกำลังใจให้พี่แล้วเวลาเข้ามาดูคลิปพี่แล้วก็แชร์ลง Facebook ให้หน่อย นะครับแชร์ลง Facebook ให้เพื่อนๆได้มาดูด้วยอย่างเงี้ยเข้าใจไหมแล้วก็ใครที่อยากได้ผลิตภัณฑ์ของพี่ไม่ว่าจะเป็นอะไรหรือว่าทุกอย่างนะครับที่ทำจากพี่ไปนะครับแอดไลน์แอด เอส เจ สิบเอ็ด สอง ป่ะวันนี้ไม่มีอะไรมากพี่จะมาทำตามที่น้องขอพี่มาเว้ย เอฟ เอฟ
เออขออะไรอีกอะ
คือวันนี้พี่จะพามาดูรถคันนี้ซึ่งน้องๆบอกว่าจอดประมาณยี่สิบกว่าปีแล้ว
คันไหนอีก โอ้โหยังไม่เกิดเลยนะ
อ่ะเกิดแล้วแต่ยังเด็กอยู่
เอาล่ะ เออ
ไม่เคยขี่เลยแล้วก็พอทำเสร็จก็ขี่ครั้งสองครั้งแล้วก็ไม่ขี่อีกเพราะอะไรเพราะมันเป็นคาบูอ่ะถ้าพูดคาบูรู้เลย
อ่า รู้เลยใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวพาไปดูเลยคนดูไปนี่ครับใครอยากได้ฝาสีวาล์วก็ติดต่อได้นะ
เออ
ไลน์ เอส เจ สิบเอ็ด สิบสอง
เออ
แล้วก็ผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างเครื่องขจัดคราบบอกเลยว่าโคตรดีใครมาใช้เนี่ยบอกว่าแจ๋วมาก
ใช่ เออผมซื้อกลับไปติดบ้านกล่องแล้วเนี่ย
ใช่เอาเดี๋ยวกูพาไปทดสอบล้างอะไรสักอย่างนึงไปเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา
เออ
เอส เจ สิบเอ็ด สิบสอง แอดมินกูไม่ให้ป่วยกูแล้วเพราะว่ากูไม่ล้างไม่ดีเอ้ย
ครับพี่ อันนี้
อันนี้คือน้ำยาที่ผสมแล้วนะ
นี่นี่ฉีดนี่เลย
อ่า
อ๋ออันอันนี้คืออ๋อเป็นสำเร็จอย่างนี้เลยใช่ป่ะ
ใช่พี่มีหัว
สำเร็จใช่
อ่ะ
ให้ด้วย
ป๋าเฟรมเดี๋ยวพี่จะล้างให้ดูล้างอันนี้แล้วกันเนี่ยเองเห็นนี่ไหมคราบเกอะกังเน่าๆนี้ที่เห็นฉีดเข้าไปอย่างเงี้ย เห็นไหม ฉีดเสร็จปั๊บเองก็ใช้แปรงสีฟันอย่างเงี้ยก็ได้ถูพี่ขอถูแค่ครึ่งเดียวพอได้ไหม
เออ
ถูแค่ฝั่งเดียวอ่ะเออถูแบบไม่ต้องถูแรงมากถูเบาแต่ถ้าเอาจริงๆแล้วอยากให้น้องน้องๆเนี่ยก็คือจะพูดว่าไงวะคือแบบว่าเอาน้ำมันแช่ไว้ก่อน
ใช่
อ๋อล้างแช่ไว้ก่อนแช่ไว้
เออแช่ไว้ก่อน
ฉีดแช่ไว้ก่อนนะพัก
ก่อนฉีดแช่
อ่าฉีดแช่ไว้ก่อนสักห้านาที
อ่านี่
เออ
ดูนี่เดี๋ยวทำให้ดูอันนี้คือรถคันนี้นี่ติดฝังลึกมาอ่ะมึงดูคราบนี้นะ
อืม
เป็นเวลาประมาณยี่สิบเจ็ดปีนะอ่าเดี๋ยวล้างให้ดูอ่ะออกแล้ว
อันนี้รอบนี้ยังไม่เกิดจริงเลยรอบนี้
อ่ะอันนี้คือพี่แค่ถูนิดๆหน่อยๆนะ
นี่
เออ
เห็นไหม
เห็นปะความแตกต่างอาฉีดให้ดูเลยพี่
ขาวเลย ขาวเลยฉีดเลย
นี่ครับความแตกต่าง
ขาวเลย
เออ
นะครับแต่ถ้าเราได้แช่ไว้สักนาทีหนึ่งก็ได้คือแบบพ่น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 ไว้เดินไปเยี่ยวแล้ว
แช่ไว้ประมาณสามนาที
ใช่
เดินกลับมา
เออ
ไม่กัดมือด้วยพี่ที่สำคัญ
ไม่กัดมือเห็นไหมใสกลิกนะครับผม
ล้างได้หมดวัน
เอานี้เอานี้เอานี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย ขอขอดูอันนี้หน่อยขอดูชิ้นนี้หน่อยเนี่ยครับเนี่ย
อันไหน อ่า
เน่าๆอย่างนี้นะคือแบบเหลืองๆแบบเน่าๆหรือว่าจะเป็นคราบที่ติดอยู่ตามโครงรถเมื่อกี้เห็นใช่ไหมคราบเหลืองๆใช่ไหมเอาดูพี่จะถูให้ดู
อย่าง
ถูแบบ
ถูเสกเลยเหรอ
อืมแบบดูดิ
เหมือนคุณกาแฟอะเอาง่ายๆ
อืม ชงกาแฟแดกอืมเป่าเห็นไหม น้ำดำเตอะ
นี่
ใส่กริกอันนี้คือไม่มีอะไรแล้วนะใส่แล้วนะใส่
อืม
ใช่
เออ
กิ๊กพวกคราบน้ำมันเครื่องไม่มีใครอยากได้ก็ลองซื้อไปใช้กันดูมาเดี๋ยวพี่จะพามาดูวันนี้
เพราะ
เองว่าพี่แอคหรือเปล่าครับคนดูพี่ไม่ได้แอค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ
นี่
เออเนี่ย เฮ้ย นี่มันคือเจ้าแดงน้อยของเรานี่หว่า
เย็ด
ส่งไปทำกับช่างโตยตั้งแต่ปีที่แล้ว
แล้วปีนี้ล่ะ
ขี่สองรอบ
เออ
ขี่ไม่ได้รถยกล้ออย่างเดียวเลย
เย็ดเค
ก็เลยน้องๆบอกว่าอยากเห็นพี่แบงค์ทำแบบสเต็ปที่เป็นของพี่แบงค์เองเพราะว่าเห็นแล้วที่ช่างโตยทำมาใช่ไหม
อ่า ใช่
ก็แรงเลยนะครับแรงเลยในระดับหนึ่งในระดับแบบของคาบูอ่ะเออในคาบูก็ถือว่าแจ๋วนะครับก็ไอ้วัด
ครับพี่
ทริปเมื่อกี้ได้ข่าวว่ามึงเนี่ยยกล้อทั้งทางเลยเหรอ
ใช่พี่
ใส่เกียร์ไม่ได้เลยรถเนี่ย
รถมันจะยกล้ออย่างเดียวเลย
เป็นไงวะ
เออ
รถมันแรง
ใช่เหรอไอ้เหี้ยแม่งโคตรขี้โม้เลยเกียร์สามเกียร์สี่เป็นไง
เออ
เดินอย่างกับพายุ
ขนาดบังยังทักมาชมเลยนะครับว่ารถสจแม่งแรงกว่าบังไม่ไหวแค่นั้นแหละเออเฮ้ยมึงลื้อออกดิ
เออ
หรืออะไรครับพี่
คนดูมึงนั่งดูยาวๆเลยเดี๋ยวกูเอาเก้าอี้ให้ป๋าเฟรมเจ็ดสิบล้านองศาก่อน
โอ้โห
ใช่เพราะว่าทริปนี้ป๋าเฟรมมันยืดได้ไง
ก็ยืดได้ครับรถผมนัมเบอร์วันนะครับ
พี่จะให้ผมรื้ออะไรอ่ะ
ป๋าเฟรมมันอยู่หัว
พี่จะให้
ผมรื้อแหละ
เลือชุดสีออก
เอาเลยเหรอ
ใช่
ได้เลยพี่
ป๋าเฟรมมันอยู่หัวไงคือแบบว่าทำไปไม่เป็นไรหรอกคนขับมันแรงนะคนขับนะนู่นอ่ะคนขับอ่ะ
เออ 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 เลื่อนเหรอ
เออป๋าแชมป์อ่ะ
ป่าแชมป์
แหมโกแชมป์แม่งขับเนี่ยโอ้โหจัดแรงจัดเลยนะโกแชมป์กับโกฮาร์ดนะ
เออ โกฮาร์ด
สองคนเนี่ยแต่พวกพี่ขับเองก็ไม่มีใครไหว
เออ
แต่เด็กสองตัวนี้ขับแม่งจบเลย
จบเลย
ไม่ต้องตาม
เออ
นะครับรถมันเร็วนะครับอันนี้ดูเลยจอดหน้าขนาดไหนเบรกไม่มีได้เฟรม เบรกไม่มีเลย
หาย น้ำมันเบรกหายหมด
ล้อไม่ลื่นอยากใยเต็มเกลือคันนี้น้องๆช่วยคอมเมนต์ทีว่าอยากให้พี่จัดสภาพแบบไหนอันนี้มันหน้าสูงใช่ไหม
ใช่
อยากให้พี่โหลดเตี้ยไหมหรือจะอยากให้ติดปิ๊บทำเป็นรถทิปหรือจะอยากให้ทำแบบไหน
เออ วัยรุ่นอินโด
วัยรุ่นอินโดเป็นล้อล้อ
เออ
แล้วแม่งอะ
ล้อแม็กเออหรือจะเอาล้อแม็กวะ
เออ พาไปโก้เลย
ไอโก้มาล้อแม็กดีไหมลองติดเครื่องดูไหมล่ะ
ไม่คาบูคาบูท่อไม่มีคาบูยังไม่ได้ล้าง
ท่อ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 ไม่ต้องใส่ อย่าไปเก่งไปลองดิคาเกียร์ไปไอโก้ระวังมือฮึบเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาละเอาละ
เออ
มีน้ำมันหรือเปล่าดิ
มีมี
เครื่องไม่ได้ใช้งานไง
ทำไมล้อมันลื่นอย่างวะ พี่ล้างคาบูก่อนดีกว่าวะ
เอาง่ายๆนะ ลื้อเถอะ
เออ
นะครับเดี๋ยวคันนี้ พี่จะมีเซอร์ไพรส์ให้น้องๆ
อ่า
พี่จะเปลี่ยนเครื่องใหม่พี่จะใส่เครื่อง เอส พัน
โอ้โห
บอกเลยว่าเสื้อสูบเนี่ยยาวขึ้นมาอย่างนี้
โอ้โห
ก็คือพันซีซีอ่ะมึงเคยเห็นเวฟพันไหมนี่แหละ
อ่า
เมื่อคืน
ที่เขาเรียกว่าเวฟพัน อาร์ อาร์
เย็ด
นะ
เมื่อคืนผมก็ไว้พันเหมือนกันพี่
อันนี้คือลูกน้องพี่เป็นมือซ้ายกับมือขวา
เออ
อันนี้มือซ้ายนี่มือขวานะครับก็มือซ้ายเอาไว้
เช็ดขึ้นก่อน
มันแล้วแต่คนถนัดเนาะ
แล้วมือซ้ายก็หันมามองทางผมเลย
มือขวาเนี่ยเอาไว้ถือฝักบัว
เออ เออ
มือซ้ายเนี่ยเอาไว้สแควตสุด
ประกาศเถิด
นะเฮ้ยพวกเองเนี่ยมันลื้อเซียนเนี่ยว่ะไอโก้พี่ถามจริงเองไม่คิดจะมีเมียบ้างเหรอวะ
ไม่มีใครเอาผมพี่
อ้าวแล้วคนแล้วคนบึงทุ่งสร้างอ่ะ
โอ้พี่
เออคนที่ว่าท้องอะไรอ่ะ
เอาพี่
ไม่ใช่พี่ก็พูดไป
ท้องหรือเปล่าดีๆถามจริง
อ๋อ มันมันเป็นข่าวลือใช่ไหม
ไม่ใช่แล้วมึงว่าไงกับน้องเมนาเมษาอะไรเนี่ย
ไอ้
มึงยังไงมึงยังไง
อะ
ไหนพูดให้กูฟังดิมึงเริ่มมีสาวมีอะไรยัง
ก็เริ่มมีนิดนึงเว้ย
เย
มึงคุยกี่เอาอย่างงี้มึงคุยกี่คนต่อหน้ากล้อง
็ด
อ่ะคนเดียว
เย้คุยคุยชื่ออะไรน้องเมษาเหรอ
ไม่สา
เอ๊ะเนี่ย
ใช่เหรอ
โอ้ยอะไร
กูบอกเลยว่าเด็กในสังกัดมึงมาดูเนี่ยจะต้องมีเรื่องกันละพูดเล่นนะครับมันไม่มีหรอกมีนาเมษาพฤษภาอะไรเนี่ย
เออ เดี๋ยว
วุ่นวายเอ้ยตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นเครื่องอะไรวะไอ้เฟรมมึงมาดูใกล้ๆดิ
เครื่องเวฟร้อย
เฮ้ย เฮ้ยมีปลา
เฮ้ยอะไร
อะ
เกนด้วยอ่ะ
ประเก็นอะไรเหรอนาเต้
เอ้ยปลาเกนปีเนียมอ่ะ
ไปเกมมีเนียมด้วย
เอ้ย
เอ้ยไม่
รถคันนี้กูบอกเลยว่าเป็นสเต็ปห้าแปดชักยี่สิบเมตร
อือหือ
เมตรอ๋อโหดูดิหัวแทบชนอ่ะ
แต่ว่าก้านสั้นเกินไง
อ๋อ
เออ
อืม
แล้วยื่นแต่คอเข้ามาหา
ย่นแผงคอเข้ามาหา
เย้
คาบูนี่เขาเรียกคาบูอะไรวะ
คาบูอะไรคาบุกิ
เฮ้ยน้องๆเครื่องตัวนี้พี่ขายนะยกตัวก็เอาไปสัก หมื่นแปดไป
หมื่นแปด
ยกตัวเลย
อืม
เออเอาคาบูไปด้วย
เอาไปให้หมดเลยทั้งเครื่องเลยอ่ะสองหมื่นสองหมื่นให้เครื่องไปทั้งเครื่องยกเครื่องกับท่อไปเลยยกไปทั้งลูกเลย
เอาท่อด้วย เออ
ใครอยากได้บอกแล้วกันนะเป็นสเต็ปที่ช่างตัวทำมาโคตรแรง
เออ
แต่ว่าตอนเนี้ยคือพี่เบื่อที่จะต้องมาล้างคาบูเวลาขับพี่ก็เลยจะเปลี่ยนเปลี่ยนบล็อกบล็อกนี้น้องๆอยากให้ทำอะไรวะไอเพลงว่าคนให้ทำอะไร
เออ ผมผมเป็นใจผมนะผมอยากขึ้นสีวาแม่งเลย
เอ
ผมอยากเจอว่ะร้อยสิบอยากเจอเวฟร้อยว่ะ
ยกล้อ ไอ้ควายขับไม่ได้รถมันจะยกล้อ
ผมบอกเลยยกล้อทั้งทาง
โอ้
เออไอ้เหี้ย
เอารถผมก็ขึ้นร้อยสิบป่ะเนี่ยเมื่อไหร่จะเจอทีเนี่ย
ห้าเก้าชักห้าไป
อ่า
วันนี้ขอเป็นห้าถ้าสี่วาล์วมันยกล้อรถมันสั้น
เอาเหรอ
นะคอนโดก็เดี๋ยวพี่จะจัดให้คันนี้ยกเครื่องลงดิเฮ้ย
เอาเอาเอาลงเลยใช่ไหมพี่
เอาลงเลยพูดแล้วมันเสียเวลาเนี่ยให้น้องๆดูเรียวๆไปเลย
เออ
เนาะห้าเก้าชักห้าพอไหมเอ็งคอมเมนต์กันดิพี่อ่านไม่ทันแล้วเนี่ย
พอ
พี่งงว่ะไอเพมว่าจะไหวไหม
ไหวดิทำไมยังไม่ไหวอะพี่เอ้ย
แล้วเวลาคือเอาง่ายๆนะรถคันเนี้ยถ้าเวลาขี่อย่างเงี้ยรถมันช่วงมันแบบว่าอย่างเงี้ยต้องโดดนอนด้วยนะต้องแบบ
จะโดน
โอ้
โอ้โห
โอ้
นี่เหรอ
โอ้
เออ
อย่างเงี้ย
แล้วโดน
คือแบบว่าเวลาขี่เนี่ยก็คือนอนนอนแบบหลับไปได้เลยนะ
โอ้โหหลับมันก็บิดคันเร่งไปด้วยนะ
บิดไปด้วยคือ
โอ้โห
ลงข้างทาง
เอารถ
คือง่ายๆรถกูเนี่ยมันมี
เออ
navigator ไงไอเฟรม
รถมี จี พี เอส
อ๋อระบบขับเอง
ใช่ ระบบเคลื่อนขับขับเคลื่อนเองมึงเห็นไอ้ตัวนี้ไหม นี่ตัวเหลืองๆตรงนี้นะ
เออ
นี่แหละมันเป็นระบบ navigator
เย็ดเค
ไม่ใช่ระบบตั้งเร่งเลย
ไม่ใช่ระบบตั้งเร่งเป็นระบบ navigator กูบอกเลยว่าแค่มึงแค่มึงหลับตาปั๊บเนี่ยระบบ navigator จะนำทางมึงเองเลยมึงแค่กดว่ามึงจะไปไหนเพราะรถคันนี้สามารถเชื่อมต่อกับแอป X-Tuner ได้
เย็ดเค
ใช่แล้วก็เราก็เซต จี พี เอส ปั๊บเราก็บอกเลยไปไหนมันพาไปเองเลย
โอ้โหสุดยอดมากแอปพี่นี่
นั่นแหละก็ไปฝากชีวิตไปข้างหน้าแล้วกัน
สุด
ถ้าเราจะใส่เครื่องหนึ่งร้อยยี่สิบห้าได้ไหมวะ
ต้องไปทำโครง
ต้องทำเหรอ
ใช่ต้องส่งไปทำแบบผมอ่ะ
มันไม่ตรงรุ่นเหรอ
มันไม่ได้มันคนละบล็อกกัน
แล้วถ้าได้อะ
ถ้าได้ไงให้ตบไปโอ๊ตเลย
อ่ะแล้วถ้าเราจะทำหัวฉีดเนี่ยมันจะมีปัญหาอีกเรื่องหนึ่งอะ
ชุดไฟเหรอ
ถังน้ำมัน
เอาถังน้ำมันไม่ใช่ปัญหาเจาะได้
เจาะยังไง
เจาะข้างบนไง
ปาโอ๊ตอีกแล้ว ปาโอ๊ตทำได้เปล่า
ได้เลยพี่
มึงพูดเป็นเล่นไปมันต้องเจาะให้กลมนะ
ครับพี่
ต้องกลม
เอาเปิดอยู่บล็อกดูดิเปิดอยู่บล็อกดูดิพี่
กลมเปล่า
มันพี่ไม่ค่อยมั่นใจ
เปิดเปิดอยู่บล็อกดูดิ
กลม กลมหรือเปล่า
ฮะ มันพี่ไม่ค่อยมั่นใจเลย
กูไม่มั่นใจมึงไอ้เหี้ยกลมไหม
พี่พูดไปปากสั่นด้วยนะ
นี่ไงเนี่ย
เนี่ย
นี่ไงเอานี่ออกไง
นี่ไงเจาะข้างบนนี่ไง
เอานี้ออก
ใช่
เออ
แล้วก็ทำเป็นกลม
แล้วก็ ใช่
เออ
ๆแล้วก็ใส่ปั๊มติ๊กไป
ใช่พี่
แล้วทำไมมึงใช้ติ๊กนอกถังไม่ได้อะ
ได้พี่แต่ไม่มีที่ไว้
เออว่ะเฮียแม่งคับแคบไปหมดเนี่ยมันก็ต่อนี่ไงปึ๊ดปั๊ดปึ๊ดปั๊ดกลับมาด้านนี้ไปนู่นเนี่ย
ดูบล็อกเต็มไปหมด
ได้ได้
มึงคิดว่าทำได้ไหม
โห จะต่อยาวอะไร
ได้
ไอตัวนี้มันเอ้
ขนาดนั้น
เอายกออกได้
ยโหแม่งสติกเกอร์ฮอนดอกฮอนด้ายังมีอยู่เลยวะเนี่ย
เขียวก่อนเขียวก่อน
ของเบิกกูบอกเลยว่าของเนี้ยไม่มีขายแล้วนะ
อืม อ่า
ใช่เพราะว่าของหมด
ได้
เออเอ้ยมึงรีบยกลงดิโอเคคนดูเดี๋ยวตัดไปตอนยกลงเลยไป โอเคครับ นี่
เออ
เฮ้ยอะไรอ่ะพี่
แทงร้อยยี่สิบห้า
เย็ด เย็ด
เป็นเฮียอะไรกันกูได้มาจากไหนรู้ไหม
จากไหน
องค์การนาซา
เย็ดเค
เขาส่งมาสปอนเซอร์ให้กูกูเลยจะมาลองทดสอบใส่ดูว่ามันพอจะคือไหม
เออ
กูบอกแล้วว่ารถคันนี้ถ้ากูขับเองต้องจอดสตาร์ทมือ
อ้าวทำไมอ่ะ
เอาไปใส่ตรงแต่แทน ไม่งั้นมันจะเมื่อยโอ้โหไฟใส่ไม่ได้นี่หว่า ไหนดูดิ เฮ้ย
อะไรอะพี่
อะไรเนี่ย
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 อะไรของมึงเนี่ย
สักที่เลยสักจุดเลยปะเนี่ย
อะไรเนี่ย
ไม่ได้เลยสักจุด
คือ อะไร ผมอะ
ทำได้นะบูทำได้อยู่
ทำได้เปล่า
ได้ของผมทำไปหมดเลยทั้งคัน
ชัวร์ไหม
ชัวร์รู้ไหมเท่าไหร่
เท่าไหร่
พันห้า
โอเคงั้นเรายกไปให้นะบูทำไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ใครชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด
เออ เออ
subscribe กดติดตาม
สรุปอะไรสรุปจะยกเครื่องไงไม่บอกเด็กเลย
ยกเครื่องร้อยยี่สิบห้าไปเลยดีไหม
จัดเออ
เอางี้เดี๋ยวดูก่อนว่าจะใส่บล็อกนี้
เออ
แปลงหัว
อ่า
อ่าคนดูเม้นเลยอยากดูบล็อกนี้แปลงหัวหรือว่าอยากดูบล็อกร้อยยี่สิบห้า
เออ
เออแล้วอยากดูสเต็ปไหนเม้นกันให้จังหนับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
เออ
เดี๋ยวพี่จะอ่านคอมเมนต์แล้วเดี๋ยวจะจัดให้สำหรับคลิปนี้เราไปก่อนสวัสดีครับ